สวัสดีครับเซอคิมสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณมากนะครับที่สละเวลามาเข้าร่วมการแถลงข่าวกับเราในวันนี้นะครับครับ๋ย w we will wait for moment just Panrit has joined us n o w สวัสดีครับพันริดสวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่งานแถลงข่าวของเรานะครับผม Now two of our athletes, Serkim and Panrit is ready. We'll go to the first question. This question is to Sir Kim from The Nation. Please take it away. Do we have the questions? Hello, can you hear me now? Yes, we can hear All right hello sir Kim, and hello team so sir Kim, you joined one friday fights with a lot of pipe around your name but you suffered a few tough losses it seems now you're back on track with two straight wins and as determined as ever ultimately what are your goals in one championship คำถามนี้นะคะสำหรับเสือคิมนะคะก็จะถามเสือคิมว่าเสือคิมเนี่ยได้เข้ามาชกกับวันไ r i d เดย์ไฟเนี่ยแล้วก็มีความคาดหวังที่แบบสูงมากแล้วแต่ช่วงแรกเนี่ยค่ะเสือคิมเนี่ยก็ได้มีการ่ยแพ้ไปในช่วงแรกๆแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเสือคิมเนี่ยรู้สึกว่าจะกลับมาในเส้นทางของตัวเองเนื่องจากว่าได้มีการชนะ2ไฟต์ต,ติดต่อกันเลยแล้วก็อยากจะถามเสือคิมว่าเป้าหมายของเสือคิมในวันแชมเปี้ยนชิพนะคะคืออะไร เป้าหมายของผมในวันแชมเปี้ยนชิพก็คือผมก็อยากแลกสัญญาวันครับแล้วก็อยากปล่อยให้มันชนะไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับครับผมโอเค so his answer is he uh, his ultimate goal at one championship is to receive the contract and also he wants to keep winning every single fight thank you now The second question goes to Panrit and it's from Bangkok Post. Hello, can you hear me? Yes. Yes, I'm from Bangkok Post. This question for Panrit Well, you had a few up and down at the beginning of your career at One Friday Fight, but you have won the last four matches straight. What do you attribute this success to? คำถามนี้เป็นคำถามอของพันริดนะคะอยากจะถามพันริดว่าในช่วงแรกๆเนี่ยค่ะดีได้เข้ามาชกกับวันไฟเดย์ไฟเนี่ยก็คือเป็นมีความขึ้นๆลงๆไม่แน่นอนแต่ตอนนี้เนี่ยค่ะพันิดเองเนี่ยได้ชนะติดต่อกันมาสี่ไฟแล้วอยากจะถามพันริดว่าอะไรที่ทําให้พันิดเนี่ยชนะติดต่อกันแบบนี้มาสี่ครั้งแล้วคะ่ะอ,อ็ช่วงแรกๆที่เข้ามาต่อยในวันนะครับผมก็ ตื่นเต้นเยอะเกินไปครับก็มีกดดันตัวเองมากเกินไปครับก็หลังจากนั้นก็กลับมาทบทวนและแก้ไขตัวเองครับในพ่อไหนที่ผิดพลาดก็กลับมาแก้ไขแล้วก็พัฒนาตัวเองใหม่ครับก็ติดไว้หลังก็ทําได้ทำผลงานได้ดีครับก็ชื่นชมตัวเองเหมือนกันครับ so uh, his answer is uh, the first time fighting uh, during the first time fighting with one he was very excited and uh, too much pressure on him but he could see uh, what mistakes he made and also he has been improving and developing himself and as you can see that he has uh, won four fights uh, in a row so he feels good about that and he is uh, he admires himself and he is very proud of himself thank you พิม now we go to the next question this question will be from ทีราสารคุณทีราสัน take ี a ารวยเช่ครับครบผมคำถามนี้ถามเสือคิมนะครับถ้าจะไม่ผิดเนี่ยนี่น่าจะเป็นนักชกชาวไทยที่เสือคิมจะเจอในรอบครั้งแรกในรอบหลายปีเลยนะอยากถามเสือคิมครับว่าการเตรียมตัวในการเจอนักมวยต่างชาติกับนักมวยชาวไทยเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงบ้างครับ ก็เจอต่างชาติบางทีแบบมันเราไม่เคยเจอครับมันเราก็ต้องฝึกฝึกปัองกันตัวฝึกอะไรเยอะหน่อยถ้าเจอคนไทยมันก็แต่มันก็เหมือนกันแหละครับก็ซ้อมมามเหมือนกันนครับครับผมครับ So the question is, um, the, the, the question for Sir Kim uh, is uh, what was the difference between fighting uh, Thai athletes and uh, the, the foreigners and the foreigners? So he said, uh, um, same same but different. So he never fought uh, the, the, the foreigners uh, before. So a lot of training, but still, uh, either Thai or foreigners, he needs to be uh, trained properly and uh, well prepared. Okay, next question is still to Sir Kim from Kui Fuen, Ruang Muay. Kim, Hanrit has won his last four matches at one Friday fights. How do you plan on stopping his winning streak? How will the fight end? เสอคิคมคะอยากจะถามว่าพันริ์เองเนี่ยเขาก็ชะดะมาติดต่อกันอ่าสี่ครั้งแล้วเสอคิมเนี่ยมีแผนการยังไงบ้างคะที่จะหยุดสถิติการชนะของเขาแล้วคิดว่าการชกในวันศุกร์เนี้ยจะจบลงแบบไหนคะก็ที่วางแผนมาก็วางแผนมาซ้ามาเต็มที่ครับก็อ่าพันริ์มีดีทีหมัดก็พยายามบล็อกมัดให้ดีครับแล้วก็ทัจ,จังหวะแบบ So, uh, the answer for Sakim Kim uh, from Sir Kim is um, he has planned uh, to give all in the ring, and he said that he needs to block uh, with the hands, and also it's going to be uh, a very vicious fight. So, let's see what happened in the ring. Hey, okay, thank you. Next question is for. Panrit is from. This question is from The Nation. Take it away, please. Hello, Panrit. So what do you think of Sir Kim as an opponent? What are his threats, and how will you overcome them? Yes, yeah, that's right, Sir Kim. So, what a Kim คิดอ่าเอ่อขอโทษค่ะอยากจะถามพันริทว่าพันริ์เนี่ยคิดอย่างไรกับคู่ต่อสู้แบบเสือคิมนะคะแล้วก็จุดแข็งของเสือคิมเนี่ยคืออะไรจะเอาชนะเสือคิมได้อย่างไรคะก็จุดแข็งที่เขาบูครับเขาก็แบบคือต่อยแต่เราไปที่เอาเต็มที่ทุกไปครับก็เมื่อก่อนก็เคยแบบเกยเที่นชยมพี่ครับไม่คิดว่าตัวเองจะได้มาต่อยกับพี่ครับ ก็ผมจะทำเปนเวทีให้ดีที่สุดครับก็พร้อมสู้โอเคค่ะเนเวทีเดีย So uh, he said that Sir Kim is uh, an aggressive fighter. And each time when uh, Panrit saw Sir Kim fight, uh, Sir Kim gave 100% in the ring. And he really liked Sir Kim. And also he said that he never fought Sir Kim before, but he's ready. Okay, thank you. The next question is to Sir Kim from Puying Du Muay. เสือคิม is there anything about p ันริด skills that worries you and if so how will you overcome them คำถามนี้นะคะอยากจะถามเสือคิมค่ะว่ามีอาวุธของพันริดอะไรบ้างไหมคะที่เราเนี่ยกังวลแล้วคิดว่าเราจะเอาชนะาอาวุธของพันริดได้ยังไงบ้างคะอาวุธของพันริเหรอครับผมก็พันริดเขามีดีที่หมัดนะครับมรหบมัด เขาดีครับตอนข้บมุมเก่งแล้วก็มาทุกขดีครับดูจะชนะเขาก็น่าจะก็สู้ครับจะสู้ขนนัลน so uh, the answer from sir Kim is he said that Panrit has a has a great hopes is he's good with his hand and also he's good at corner the opponents but to win he needs just, he just need to fight back Next question is for p a n r i t from Daily News. h a n r i t do you think Sir Kim will be your toughest opponent yet at One Friday Fights? Why or why not? อยากจะถามพันริตนะคะว่าถ้าเสอคิมเองเนี่ยค่ะเป็นคู่ชกที่ท้าทายที่สุดของพันริตเลยหรือเปล่าทําไมถึงคิดแบบนั้นคะก ถือว่าเป็นที่ว่าท้าทายเลยก็ได้ครับไฟนี้ครับก็พี่เขาก็ทำีมาดีเหมือนกันครับผมก็ทํามาดีครับก็ต่างคนต้องต่างรักษาสถิติของตัวเองครับเพื่อรุ้นไปวันจะเป็นชิปครับ So he said that uh, yes, uh, Sir Kim is another uh, challenging uh, fighter, but we both are prepared and we need to keep our stats uh, beautiful. Okay, now this is the last question for this bout. This question is for Sir Kim. and the question is from Lumpini ex Muay Thai Jesse Sir Kim if you defeat Panrit is there anyone in particular you like to face next คำถามนี้สำหรับ Sir Kim นะคะหาก Sir Kim เอาชนะนฤทธิไ์ได้เนี่ยอยากจะเจอใครเป็นพิเศษไหมคะถ้าชนะ p a n r ิ t ได้ก็ยังไม่อยากเจอใครเป็นพิดเศษเลยครับก็ผมไม่เคยรู้จักมวยแล้วถ้าเกิดให้ต่อยก็ต่อยครับปล่อยาให้เ็้า่อยได้ so uh, Sir Kim's a n s w r is he has no idea or he doesn't have anyone in mind just y e s to fight but if we ask him to fight he would go for it okay that's wrap things up for Sir Kim and Panrit ขอขอบคุณ Sir Kim และ Panrit มากๆนะครับผมที่มาเข้าร่วมงานแถลงข่าวของเราในวันนี้ครับขอโชคดีและเจอกันประสบครับสวัสดีครับ